ไม่มีกลิ่น โอ้เหลือง
ส่วนก้านยาวนั้นมีตั้งแต่ลูก ห้าพัน ยัน ห้าหมื่น นะครับสองโลหก สองโลหกขึ้นไปนะลูกละ ห้าหมื่น
โอ้ยโชว์หน่อย อันนี้พันธุ์อะไรอ่ะ
หมอนทองครับ
อ๋อหมอนทอง
ครับต้นนู้นข้างในในก้านยาว
อ๋อต้นลูกนี้ประมาณกี่กิโล
ลูกนี้ประมาณเกือบเกือบเกือบสามโล นะ พอปี
กำนันขอรูปคู่กับเจ้าของสวนหน่อยดิ ดูงูอ่ะ
เฮ้ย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  ผมเอาสองลูกไปเทสให้ที่บ้านกิน
ฮะ สอง
เนื้อดี สวยสวย
พี่ครับไม่ต้องรีบหรอกพี่ใจเย็น
นี่ครับของเรา นี่ครับ
แบะมาดูหน่อย
นี่ นี่ครับ นี่ครับ
อืม ชูหน่อยชูหน่อยชู
เนี่ย นี่ต้นจะสาวไปหน่อยนะครับ
อืม
ต้นสาวเปลือกจะหนาไปนิดนึง แวะ แวะกล้องเลยเอาเอาผู้ใหญ่อะ หวานมันเม็ดรีบนะครับแล้วก็กินจะน้อยหน่อยนะครับสำหรับคนที่ชอบกรอบก็ต้องกินวันที่สามนะครับอย่างอย่างนี้วันที่สี่แล้วนะครับมันจะคือได้ทุกรสชาตินะครับหวานมันนะครับกรอบอร่อยนะครับหลังตัดสี่วันนะครับที่นี่ขายตาม Facebook ครับขายทั้งแบบสั่งจองนะครับสั่งจองข้ามปีนะครับก็ขายสามโลหกขึ้นไปนะครับยันสี่โลครึ่งเนี่ยเราถั่วเฉลี่ยกันนะครับเป็นลูกละพันนะครับเพราะที่นี่มีสองสายพันธุ์ก็คือมีหมอนทองและก้านยาวส่วนก้านยาวนั้นมีตั้งแต่ลูก ห้าพัน ยัน ห้าหมื่น สองโลหกขึ้นไปนะลูกละ ห้าหมื่น นะครับสั่งจอง Facebook หมดนะครับก็ยังพอมีครับยังพอมีเหลือก็ส่วนมากคนที่เคยเอาไปกินแล้วก็ติดใจมาทุกปีนะครับอย่างตอนนี้ก็สั่งเกือบเต็มแต่เราก็ยังยังพอมีให้ได้นะครับอย่างย่อมหน่อยเราไม่ได้ขายลูกละพันย่อมหน่อยก็อาจจะแปดร้อย เจ็ดร้อยแค่นั้นมีหลายราคานะครับหมดตั้งแต่สั่งจองใน Facebook แต่ถ้าเกิดใครมาอย่างเงี้ยมาเที่ยวตลาดน้ำอัมพวาหรือมาเที่ยว สมุทรสงครามแวะมาได้นะครับยันสิ้นเดือนพฤษภานี้แค่นั้นถึงเรามีสามรุ่นก็จริงแต่นี่ว่าอากาศปีนี้มันแปรปรวนร้อนจัดนะครับมันก็เอาไว้ได้ไม่มากนะครับปีนี้น้อยจริงรับได้เลยว่าว่ามันน้อยมากเพราะว่าอากาศแปรปรวนแรงจัดแล้วในน้ำเค็มขึ้นอีกมันมีผลกระทบหมดนะครับมันติดห้าหกสิบลูกเนี้ยจะเหลือไว้แค่สิบเพราะเราถ้าถ้าเกิดคืนเอาไว้มันเสร็จต้นมันตายเราต้องมานั่งปลูกใหม่อีกมันก็ก็จะช้าอีกตั้ง สามสี่ ปีนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ หกหรือว่า Facebook ผู้ใหญ่เอกทุเรียนสามน้ำก็ได้ครับติดต่อในนั้นได้ครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ